สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดี วันกิจกรรมใหม่ของ FIFA Online 4 นะฮะ วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะครับ 21st TOTY The Next Level นะครับผมก็คือเป็นกิจกรรมหลักๆ ยังอยู่ที่ 21 TOTY อยู่นะครับ นี่แล้วมาพร้อมกับแลกเหรียญคูณ 2 เนี่ย กิจกรรมมันต้องมาพร้อมกับแบบนี้ฮะ เดี๋ยวเราเหมาหมดนี่เหมือนเดิมนะครับ แล้วมันจะมีไอคอนนะให้เราได้ลุ้นกันนะเนี่ยสามแบบนะครับ
Okay.
อันนี้ก็จะเป็นไอคอนปกติ อันนี้ก็ overall 107 นะครับ อันนี้ไอคอนกับ 21 TY นะครับ เดี๋ยวผมจะ คือมันเลือกไม่ได้นะ มันเลือกไม่ได้ ถ้าครบช่องใดช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้การ์ดนั้นๆไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าจะรับเหรียญ2เท่าต้องกดตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปครับ แล้วก็ แลกให้หมดนี่เลย อ่ะเรียบร้อยครับ ตอนนี้ได้มา 180 เหรียญนะครับ 180 เหรียญเดี๋ยวเล่น 180 เหรียญก่อนนะ ดูท่าทีก่อนนะครับ รูปแบบที่ 1 รูปแบบที่ 2 รูปแบบที่ 2 ก็จะเป็นไอคอนนะฮะ รูปแบบที่ 1 ก็จะเป็น 21 TY หลักๆนะครับ แต่ก็มีไอคอนปนมาด้วยนะ หลักๆ ผมก็จะเล่นรูปแบบที่ 2 เหมือนเดิมนะฮะ นี่ทีละ 10 เหมือนเดิมฮะ สูตรเดิมครับ โอ้โห มีเอฟเฟกต์แบบนี้ อย่าค้างแล้วกัน ฮึบ โอ้ย จะดีใจอะไร 21 TY ครับไอคอน เฮ้ย ครั้งแรกก็ได้เลยแต่ไม่ใช่ไอคอน 100% นะ แต่มันก็เป็นการ์ด rare ไง การ์ด rare นะฮะ 21 TY กับไอคอน นี่ถ้าไอคอนล้วนนี่ถ้า rare จริงๆมันต้องเป็นอันนี้ โอ้โห มันขวางทำไม นี่ต้องเป็นอันนี้ ต้องเป็นอันนี้ ไอคอน 107 อ่ะ ไอคอน 107 นะฮะ แต่นี่เราได้อันนี้มานะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็นตัว rare เหมือนกันแหละลุ้นไอคอนด้วยนะครับ มันต้องเป็นสีแดงๆนะ ผมว่าต้องเป็นสีแดงๆจะเป็นไอคอน 107 นะ นี่ แล้วก็เอาตั๋วนะฮะ ตั๋ว นี่อยู่ตรงนี้ ตั๋วเอามาสุ่มตรงนี้อีกทีนึงนะ สุ่มข้างล่างอีกทีนึงนะฮะ เล่นอันนี้ไปเรื่อยๆก่อน ผมเดาว่าถ้าเป็นไอคอน 107 นะจะต้องเป็นฉากสีแดงๆแน่นอนนะฮะ ถ้าฉากขาวๆแบบนี้ไม่ได้ น่าจะกดข้ามได้เนาะ อึ๊บ ได้ตั๋วอย่างน้อยได้รอบละ1ตั๋วก็ยังดีนะ อึ๊บ 600M ถ้ามันโหลดช้าๆแบบนี้จะเป็นการ์ด rare นะ ปกติแล้วที่ผ่านมานะ แต่ตอนนี้ฉากยังไม่เป็นสีแดงนะ ถ้าฉาก อ้าว เหรียญหมด ตายแล้วต้องเพิ่มฮะ ต้องเพิ่มแล้ว มันน้อยเกินไป <laughs> มันน้อยสำหรับผมเกินไป เพราะฉะนั้นต้องเพิ่มฮะ เพิ่มฮะ ขอเพิ่มอีก 2,000 แล้วกัน นี่ 2,000 มา ได้อีก 200 เหรียญครับ วันก่อนลงทุนซื้อด็อกบาร์ไปแล้วนะ ไอคอน 70,000M อดใจไม่ไหว เห็นราคามันเริ่มลงแล้วอดใจไม่ไหวเดี๋ยวก็ลงเรื่อยๆนะผมว่า แต่ตอนนี้ผมว่าหลายคนอยากได้อองลีราคาพุ่งไปเท่าไหร่ไม่รู้เลยนะเนี่ยไม่ได้สำรวจเลย คันโตน่าก็มีแล้วโอ้โห มีตัวไอคอน top ฮะจัดไปแต่ยังไม่ค่อยบวกเลยนะส่วนใหญ่บวก1บวก2 <laughs> ไม่กล้าลงทุนบวกเฮ้ยตั๋วหายตั๋วก็ได้3เองอะทุกคน โอ้ยทำไมตั๋วยากจังเลยอะรูปแบบที่2ตึ๊บได้มาอีก1เองอะเดี๋ยวขอลองรูปแบบที่1ก่อนนี่ตั๋วเพิ่งได้4เองอะตอนนี้ก็ลกคลังมากนะแล้วเหลืออีก21เหรียญเท่านั้นอะ มาก่อนมาก่อนมาก่อน มาก่อนอีกตัวนึงเอ้ยได้แค่4ตั๋วเองอะทุกคน อะไรเนี่ย ขอเล่นทีละครั้งนะชึบออกขวา โอ้ย ชึบออกขวาอีก ออกขวาอีกเฮ้ยออกขวารัว อีกครั้งนึงออกขวาไหมอึ๊บออกซ้ายตายแล้ว ไม่ได้ตั๋วหมดแล้วทุกคนตั๋วหมดแล้วผมยังเปิดไอคอนไม่ได้สักใบนึงเลยผมอยากได้ไอคอนตรงกลางเนี่ย เอาใหม่ครับเอาอีกเอาอีกเอาอีก เมื่อกี้เท่าไหร่แล้ววะ เอาอีก 2,000 แล้วกันนะน่าจะประมาณ 6,000 แล้วมั้งเนี่ยเติมไปไม่ได้ดูเลยดูดิ มา เดี๋ยวผมจะเปิดแบบ100ครั้งเลยนะทีหนึ่งโอ้โหทำไมตั๋วออกยากจังเลย เดี๋ยวกดแบบ100ครั้งนะนี่ใช้200เหรียญโอ้โหไม่ถึงว่ะ <laughs> ไม่ถึงว่ะ กดทีละ10ไปเรื่อยๆ พอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วไม่เพิ่มแล้วไม่เพิ่มแล้ว ได้อีก1ตั๋วโอ้โห ยากเหลือเกินออกยากเหลือเกินตั๋ว ชึบนั่นไงเฮ้ยทำไมตั๋วออกยากจังเลย จะได้ไอคอน107ไหมวันนี้ดูดิ เฮ้ยไม่น่าไม่นะ เฮ้ย ทำไมมันยากจังเลย ยากเกินไปไหม ยากเกินไปไหมครับ เหลือ60เหรียญ เฮ้ยยังไม่ได้ตั๋วเพิ่มเลย ฮึบ ได้ตั๋วเพิ่มมาใบเดียวเองนี่ดูดิ เฮ้ย ทำไมมันยากอย่างนี้อ่ะ หรือว่ามันเป็นเพราะไอคอน107มันไม่น่ายากขนาดนี้นะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย 2,000 บาทไม่ถึง1นาที ตั๋วไม่มีเลยตั๋วได้อีกหนึ่งเองอะ อะไร เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น คนอื่นยากแบบนี้ไหมผมได้ใบนี้แล้ว นี่ได้ฝากขวามือแล้วแล้วมันกดเพิ่มไม่ได้นะทุกคนมันต้องรับก่อน เอาเพิ่มครับเอาเพิ่มตัดสินใจแล้ว ไม่เอาไม่เอาอีก 2,000 พอโอ้โหผมว่า เท่าไหร่แล้วเนี่ยประมาณสัก 7,000ไหมไม่ได้นับเลยนะเนี่ย 6-7,000 แล้วเนี่ย มา แล้วก็ไม่ใช่ฉากแดงด้วยนะ ไอคอนไม่มาแบบเนี้ยไอคอน107 ฮึบ โหลดค้างๆแบบนี้เนี่ยมันต้องเป็นของดีใช่ไหมพี่ ชึบ เฮ้ย ค้างนานเกินไปแล้วบางคนบอกว่าไปเล่นในเว็บดีกว่านี่ตั๋วสี่ตั๋วสี่ ยังดีเว้ยตั๋วสี่ โอเค พอละพอละพอละ ตั๋วสี่นะครับลุ้นดูฮะลุ้นขอลุ้นทีละครั้ง โอ้โหไม่ตกตรงกลางเลยอะแบบนี้ไม่ได้ตรงกลางแล้ววันนี้ผมอะไม่ได้ตรงกลางแล้ววันนี้ไม่ได้ตรงกลางแล้วแน่นอนนั่น เอ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะครั้งที่สอง โอ้โห ใจร้ายอ่ะ เฮ้ยใจร้าย ขออีกหน่อยได้ไหม โอ้ยขออีกหน่อยหนึ่ง ขออีก1,000เอา โอ้โหใจร้ายอ่ะ เฮ้ย3 4มาอีกมาอีก ขอได้ไอคอน 100% 1 ใบ ให้ออกตรงกลางโอ้โหแล้วตั๋วออกโคตรยากเลยเฮ้ย มันยากอย่างงี้อ่ะร้องไห้แล้วน้ำตาจะไหล เฮ้ยดูดิ โอ้โห แล้วออกมาแบบว่าขาดอีกใบเดียวอย่างเงี้ยดูดิ ใจร้ายว่ะ ไม่เอาแล้วรูปแบบที่สองอ่ะผมรูปแบบที่หนึ่งแล้วไม่ไหวแล้วทุกคนขออีก 1,000 โอ้โหเท่าไหร่เนี่ย เป็นครั้งแรกที่เล่นเยอะขนาดนี้ โห โห มา ขามันจะเป็นของดี โอ้โหได้สองเองครับ ได้สอง โอ้โห มาฮึบได้ไอคอนหนึ่งใบครับ แต่ผมอยากได้ตรงนี้มากกว่าเนี่ยต้องกดรับก่อน อันนี้ไอคอนทั่วไปนะครับอันนี้ไอคอน107เนี่ยอยากได้ตรงนี้มากกว่า ชึบ ออกซ้ำตรงนี้อีกโธ่เอ้ยผมว่าโคตรยากอันเนี้ยผมว่ารูปแบบที่สองอ่ะดีกว่า <laughs> อ่ะ ลองดูครับว่าจะได้ ตั๋วเพิ่มอีกเท่าไหร่ วันนี้เป็นวันที่เล่นเยอะมากครั้งนี้ไม่เคยเล่นเยอะ ขนาดนี้มาก่อนนะ ทำไมมันยากอย่างนี้อ่ะ ตั๋วสองจะมาก็มาสองเลยเว้ยเฮ้ย มาอย่างน้อยอยากได้การ์ด107อ่ะเฮ้ยแต่ถ้าเกิด 10,000 เฮ้ยได้ตั๋ว3เลยเว้ย หรือว่าผมดวงไม่ดีเอง โอ้โห ได้ตั๋ว3เลยวะหรือว่าดวงไม่ดีเองอ่ะ อยากได้ไอคอน107เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน <laughs> เอาตรงนี้ก่อนเฮ้ยออกกลางดิออกกลาง มีตั๋วอยู่5นะครับหมดไปแล้ว1เหลือ4ออกกลางออกกลางโอเค ออกกลางอีก1ออกกลางอีก1ออกกลางอีก1ฮึบ โอเค โอเค ต้องรับก่อนเนี่ยกดเล่นไม่ได้แล้วต้องรับก่อน โอเคอย่างน้อยได้107มาแล้ว ส่วนเติมครบ 15,000 เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะโอเคเรียบร้อยฮะเดี๋ยวก่อนอื่นผมเปิดไอ้กล่องนี้ก่อนเลยนะ ลืมทุกทีต้องมาเปิดหลังอัดคลิปตลอดเลยนะฮะเดี๋ยวขอเปิดกล่องตรงนี้ก่อนนะครับ21 TOTY Box นะครับมา1ชิ้นนะฮะจะได้อะไรนี่โอ้โหมีแต่บวก5บวก8ไม่มีหรอ แต่ว่าเป็น 21 TY นะ มาบวก5นอมินีว่ะนอมินีบวก5แต่ว่าเป็นดับ30ขอเปิดเลยแล้วกันเปิดต่อเนื่องเลยกันไอ้การ์ดเมื่อกี้เนี่ย เลือกตามนี้เลย จะเป็นนอมินีนะ มา แต่บวก5นะบวก5นะ โอ้โหวิ่งแรงๆแบบนี้เบอร์7อังกฤษซานโชเอ้ยปีกซ้ายลาฮีมเท่าไหร่ 4,400M แหมโอเคยังดีครับยังดี 4,400M ทีนี้เดี๋ยวผมขอเปิดเงินก่อนนะฮะตอนนี้ผมมีอยู่ 126729 นะครับ ได้เงินมา 143050ไม่เยอะว่ะ 10,000 บาทนะฮะเติมไป 10,000 ต้นๆนะ 10,000 เศษๆนะครับได้เงินมา 16,321M โถเอ้ยได้ 16,000M เองฮะเงินต้องมาลุ้นที่แพ็คนักเตะแล้วครับว่าจะเป็นยังไงนะมาลุ้นกันดีกว่า โอ้ยนี่ไง ได้มา1ฮะได้มา1ครับ เดวิสครับได้มา1ฮะแบ็กซ้าย 1,250M มันต้องมีอยู่จริงมันต้องมีอยู่จริงได้มา1แล้วฮะ ยังดีครับยังดียังได้ความหวังโอ้โหเร็วเริ่มต้น115เนี่ย โอ้ย สวยเลย รอบนี้เล่นเยอะไปหน่อยฮะการ์ดเพียบครับ แม่ไม่เปิดเดี๋ยวมันจะดองแล้วมันจะราคาจะตกนะ LH มันต้องเปิดแล้วลุ้น 21 TY ตัวแพงๆตัวท็อปไปบ้างไงเผื่อฟุกไงเผื่อฟุก MC <laughs> ได้มาตัวเดียวตอนนี้ ได้เดวิสมาตัวเดียว มา VTR <laughs> เห็นถุงเท้าก็รู้เลย มา สีน้ำเงินมาหน่อยสีน้ำเงิน MC โถ ดูดิอันนี้มี121ชิ้นเนี่ยการ์ด96แล้วโอกาสน้อยน้อยกว่าเมื่อกี้ผมข้ามไว้กันผมเก็บไว้ก่อนกันอันนี้139 MC กับ 21 TY ผมว่าออก MC บานไทยอ่ะบานตะไทยอ่ะแต่ว่าการ์ด96นะไหนลองเปิดหน่อยดิ ลองเปิดสักล็อตหนึ่งดิ เผื่อฟุกฮะ โอ้โห ย่องมาเลยครับ nominate อ๋อมันเป็น MC กับ nominate ครับ MC กับ nominate นะไม่ใช่ 21 TY นะไม่ใช่ 21 TY นึกว่าเป็น 21 TY นะพออันนี้พอก่อน มา5ชิ้นเลย21 TY กับ nominee ด้วยนะครับ LH เบอร์4ฝรั่งเศสวาราน เท่าไหร่ครับเนี่ยบวก5นะบวก5 500M โอ้โห นี่อันนี้มันถึงหน้าลุ้นนะฮะ บวก1ถึงบวก5ครับ มีอยู่14ชิ้นนะครับ VTR 21 TY 21 Nominate นะครับ MC โอ้ย MC ผมเลยเบื่อ MC มากเลยแต่ว่าได้เคสโปครับเคสโป MC บวก5 1000M เลยนะ โอเคอยู่เอาไปขายได้ผมมีเคสโปไอคอนอยู่แล้ว มา เฮ้ย โปรตุเกส กองหน้าแหมตกใจเห็นโปรตุเกสนึกว่าโดมาครับ นึกว่าโดมา แต่มันก็เป็นนอมินีอยู่ดี นี่รุ่นอันนี้ครับการ์ด96มีอยู่10ชิ้น10ชิ้นเลยนะครับ นี่ VTR MC 21 TY แล้วก็นอมินีนะครับมา บวก2ถึงบวก4การ์ด96ครับ โอ้ MC เบอร์5 CM ด้วยปานิส เฮ้ยผมมีกล่องอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดอีกกล่องหนึ่งว่ะเปิดกล่องด้วย ดูดิ เปิดกล่องนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่ากล่องเมื่อกี้หรือว่า21 TY ครับแน่นอนฮะ 100% นะครับ แต่เดิมๆนะครับเปิดเลยดีกว่าเผื่อได้โดครับขอโดหน่อยขอโดหน่อย ปลอบใจผมหน่อยฮะ หมดไป 10,000 กว่าบาทวันนี้โปรตุเกสมาโปรตุเกสมาเฮ้ยไม่ใช่แล้วเลขมนๆฮะโทนี่โครสใช่ไหม CDM อ๋อคิมิก โทนี่โครสต้องเป็น dominate คิมิก เหมือนเคยได้ไปแล้วขายออกไปแล้ว มาครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดการ์ด top top การ์ด top top กันบ้างแล้วล่ะนะอันนี้มี21 TY นะครับ nominate ว่า2ชิ้น อันนี้เนี่ยเริ่มจากอันนี้ก่อนเริ่มจากเบาๆไปหาหนัก เริ่มจากเบาๆไปหาหนักครับ nominate เบนเซม่า700เจ้าฟิลิกซ์ เอ้ยยังเหลืออีกกล่องหนึ่งว่ะ <laughs> ยังมีกล่องเหลืออีกหนึ่งกล่องเปิด มา ชึบ21 TY บวก3ว่ะ3ดาบด้วยทุกคน เฮ้ยดาบ3คนด้วย เฮ้ยสวยสวยสวย บวก3ด้วย มาครับเดี๋ยวเราจะเปิดนี่แหละฮะคัด3 21 TY บวก3นะครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดไอคอนเลยนะไอคอนน่าจะมีประมาณ2ใบถึง3ใบนะครับ ไป เอาอันนี้ก่อนนะฮะคัด3ครับ คัด3นะครับ นี่เลยเอาตามนี้เลยครับโดซอนนะครับเลวานนะครับขอโดขอโดขอพี่โดได้ไหม ผมทำ full แมนยูอยู่พี่โดมาหน่อยครับพี่โดโปรตุเกสมาโปรตุเกสมาโปรตุเกสเบอร์7เบอร์7โอ้ยเกาหลี โอ้ย โอ้ย โถ่เห็นเบอร์7นี่แบบ จะกระโดดลั่นบ้านแล้วอะ โอ้โหได้ซอนครับ 11,000 M ได้ซอนนะทุกคนโอ้โห ผมไม่มีบุญได้เล่นโดเนี่ย มาเรามีไอคอนให้ลุ้นกัน 4-5 ใบเลยทีเดียวนะครับ6ใบดิ6ใบนะครับนี่ ไอคอนกับ21 TY 1ใบนะครับไอคอนกับ21 TY 3ใบอันนี้ nominate นะครับ nominate นะครับ21 TY nominate อันนี้3ใบ4ใบนะครับแล้วก็ไอคอนปกติ1ใบนะครับไอคอน107อีก1ใบนะครับ3 4 5 6ใบทีเดียวนะครับเปิดกับ nominate ก่อน อันนี้เปิดได้ฟรีอันนี้เปิดได้ฟรี ไม่ได้ใช้ตั๋ว มา โอ้โหน้องย่องมาเลยครับ <laughs> โอ้ย 7M สมกับไปอยู่ในการ์ดลุ้นไอคอนไหมเนี่ย อันนี้ครับมี3ชิ้นครับก็เป็นไอคอนกับ21 TY นะครับเมื่อกี้เราไม่ได้โดบวก3อ่ะถ้าเกิดว่าได้ ไม่ได้ไอคอนก็ขอได้โดได้ไหมพี่มา3ใบขอทีละชิ้นแล้วกันนะฮะ ไอคอนออกไหม เฮ้ยประตูนอยเออร์ ได้นอยเออร์ เฮ้ย2เท่าไหร่เนี่ย 2,500M อ่ะอีก2ชิ้นครับ ผมจะได้มีบุญเล่นโด21 TY กับเขาไหมเนี่ย มา ฮึบ เยอรมันครับคิมิกอีกแล้วเหรอ ได้คิมิกอีกแล้วเหรอ ได้2ตัวแล้วคิมิกอะ โอ้โห ครั้งสุดท้ายครับ ไอคอนไม่ออกเลยนะออกแต่21 TY นะ มา ไอคอนมาหน่อยก็ดีโอ้21 TY อีกแล้วครับเบอร์4สเปน ลามอส ได้ครบเลยไหมเนี่ยได้ครบเลยได้ครบทุกคนยกเว้นโด <laughs> โอ้โห เดี๋ยวมันมี21 TY อีก1ชิ้นฮะก่อนเปิดไอคอนอีก2ใบเปิดในนี้ก่อนเนี่ยอันนี้มา21 TY แน่นอนนะครับโด อยากได้มากๆเลยเบอร์7ที่รักโอ้โห โปรตุเกส บูโน่ ไฟนันเดส ได้ไปแล้วนะ stream ครั้งก่อนเอ้ยไม่ใช่ stream เล่นกิจกรรมครั้งก่อนได้ไปแล้วนะ ผมว่าผมวนเวียนอยู่เนี่ยแต่ผมไม่ได้สัมผัสโรนัลโดสักทีหนึ่ง มาครับเหลือไอคอนอยู่2ใบครับก็คือไอคอนทั่วไปนะครับกับไอคอน107นะฮะขอเปิดไอคอนทั่วไปก่อน ขอให้ได้ขอให้โดนหน่อยครับหมื่นกว่าบาทวันนี้ของผม เป็นใครที่ไหนได้ฮะอังกฤษ โอ้โหกองหน้าหน้าคุ้นๆนะเชอร์ลิงแฮมโอ้โหเท็ดดี้ เท็ดดี้ เท็ดดี้มาอีกแล้วเท็ดดี้โอ้โหผมมีบวก3อยู่แล้วโอ้ยเท็ดดี้ เท็ดดี้โอ้โห น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลอ่ะแล้วครับ มาไอคอน107 107 107นะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ นักเตะไอคอนที่107ขึ้นไปนะฮะโอ้โหเยอะเหมือนกันว่ะเยอะเหมือนกันว่ะเยอะเหมือนกันอ่ะต้องเป็น110เนาะถ้าเติม 15,000นะถ้าเติม 15,000ได้110ดูดิ107ตั้งแต่ราคาตั้งแต่ 4,000 ขึ้นไปอ่ะ โอ้โห 3,000 ก็มีนี่ดูดิ โอ้โห107เพียบเลยเพียบเลย ครึ่งหนึ่งเกินครึ่งอีกอ่ะ ดูดิหลอดมันอยู่ตรงนี้ละเกินครึ่งอีกอ่ะโอ้โหโอกาสที่จะได้ตัวท็อปนี่ ริบหรี่หรือเปล่า มายังไงก็แล้วแต่ครับอะไรที่มันได้มายากๆนะฮะมันต้องมีค่าแน่นอนฮะมา 10,000 กว่าบาทของผมวันนี้ ฮึบ เฮ้ยฝรั่งเศส CB โลลองบอง โอ้โห โอ้ย เหนื่อย เป็นหมื่น M โอ้โหทุกคน วันนี้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะฮะกับการใช้เงินไป 10,000 กว่าบาทเลยทีเดียวเชียว โอ้โห วันนี้ จริงๆผมขายเคลียร์คลังไปได้เยอะแล้วนะครับถ้าเทียบมูลค่าแล้วคิดว่าไม่น่าคุ้ม <laughs> ไม่น่าคุ้มได้เงิน M มาก็น้อยนะนักเตะที่ได้มาก็แบบ เป็นตัวกลางๆอ่ะมันจะไม่ top ก็ไม่ top นะ โอ้โหนี่เราลองบองนี่น่าจะสูงสุดเลยมั้งราคาที่ได้มาวันนี้ จำไม่ได้แล้วเปิดไปเยอะเกินวันนี้นั่งมาเกือบชั่วโมงนะครับผมเคลียร์คลังไปด้วยอะไรไปด้วยนะครับก็โอเคนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วอีก 5,000 บาทนะดีไม่ดีเดี๋ยวผมอาจจะมาเล่นต่อนะครับเพื่อเอาไอคอนการ์ด110มาลุ้นอีกทีนึงนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ